คนจะนอนแหม คนจะนอน คนจะนอนแล้ว คนจะนอนแล้วอ่ะ หืม น่าสนใจไหม อ้าย อ้าย คนจะนอนแล้ว โอ้ย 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 คนจะนอนแล้วค่ะ คนจะนอนแล้วค่ะ โอ้โห ถอนหายใจนิดหน่อย โอเคไหมคะ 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 เอาเร็วๆ เอาเร็วๆ เร็ว เอาไหมคะ นิดนึง นิดนึงไหมคะ นิดนึงไหมคะ โอ้โห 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 action action หน่อย action หน่อย นิดนึง อ๋อ ดวงตา อ๋อ ดวงตา จืด จืด เอา ตัดสินใจไงดี เอาไงดี เอาไงดี ดวงตา ดวงตา อ๋อ เออ คนสวย เอาไงดี เอามาเก็บไหม เอามาเก็บเลยไหมคะ เอามาเก็บเลยไหมคะ เอาไหมคะ เก็บเลยไหมคะ